ปัญหาเข้าอินเทอร์เน็ตไม่ได้ ที่เจอกันบ่อยอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ คือมาจากวันเวลาไม่เป็นปัจจุบันนะครับ วิธีการแก้ง่ายๆ หรือ setting ง่ายๆนะครับ ให้มาที่ช่องค้นหาตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า date and time setting นะครับ มีให้ข้างบนนะครับ สามารถคัดลอกแล้วมาวางตรงนี้ได้นะครับ ตรงช่องค้นหา เสร็จแล้วก็กดไปครั้งหนึ่งนะครับ เลื่อนมาข้างล่างดูข้างล่างนะครับที่ additional clock นะครับ ให้มากดตรงนี้นะครับ ตรงลูกศรตรงนี้ปุ๊บทีหนึ่งนะครับ จะเจอ dialog box ตรงนี้ขึ้นมา ที่แท็บข้างบนนะครับ ให้กดที่ date and time นะครับ เสร็จแล้วก็มาเลื่อนมาที่ตรงนี้นะครับ change date and time นะครับ กดไปทีหนึ่ง ให้แก้เวลาวันที่เวลาให้ถูกต้องนะครับ แล้วกดโอเค อินเทอร์เน็ตของท่านก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม